สวัสดีครับอืม เมื่อกลางวันพลาดไปนะครับทำกาแฟส้มยูสุเสร็จแล้วหนึ่งรอบ แต่ว่า เอ่อขัดข้องทางเทคนิค แอป Instagram ค้างนะครับ ก็เลยทำให้ไลฟ์นั้นหายไปนะครับ วันนี้ก็เลยคืนนี้กลับมาชงอีกรอบหนึ่งแก้ตัวนะครับ เพื่อที่ว่า เอ่อเผื่อใครอยากจะลองทำในวันหยุดวันอื่น หรือว่าหาส่วนผสมได้แล้วเนี่ย พอทำแล้วเนี่ยจะได้เออกลับมาย้อนดูได้ว่าใช้อะไรบ้างนะครับ หรือว่าเปลี่ยนอะไรได้บ้างนะครับ สวัสดีครับพี่เบนซ์ ครับผม ก็คือเดี๋ยวเราจะทำการชงกาแฟสูตรเดิมนะครับ เพียงแต่ว่า เมื่อกลางวันไลฟ์มันพังนะครับ มันก็เลยไม่ได้อัดไว้ อันนี้ก็คือมาอัดแก้ซ้ำอีกรอบเพื่อให้อ่าท่านอื่นได้กลับมาย้อนดูได้นะครับ โอเค ก็เริ่มเลยครับ เราก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้กาแฟ อ่า เดี๋ยวก่อน เราทำกาแฟส้มยูสุเนาะ ดั้งเดิมเนี่ยผมทำเนี่ยก็คือกาแฟส้มยูสุเนี่ยจะใช้เป็น กาแฟเป็นช็อตเอสเปรสโซ่นะครับ แต่คราวนี้คือทำได้นะช็อตเอสเปรสโซ่ผมว่าร้านบางร้านเนี่ย ถ้าเกิดว่าทำช็อตเอสเปรสโซ่ให้มันไม่ขมมากมันอร่อยกำลังดีเนี่ย แล้วมันผสมกับ ผสมกับส้มยูสุนะ แล้วมัน balance นะก็โอเค แต่ว่าอันนี้คือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับแบบคนที่ ที่บ้าน home brewer อย่างเงี้ยไม่มี เครื่องทำเอสเปรสโซ่ช็อตนะครับ ก็ drip เอานะ drip เอาก็อร่อยได้เหมือนกันครับแล้วก็ได้รสชาติที่ clean กว่าด้วย นะครับอ๋อโอเค ก็เริ่มเลยนะครับ ผมก็เติมน้ำก่อน ใช้นะครับ มี ส่วนผสมนะครับก็คือกาแฟ เป็น รอบนี้จะใช้เป็นกาแฟปางขอนนะครับ มี ปางขอน wash process ครับ ปางขอน wash process ของ Honey Brown แป๊บนึงนะครับ เห็นไหม ปางขอน wash process Honey Brown ต้องกลับกล้อง ปังขอน What Process Honey Brown นะครับ อันนี้รสชาติดีนะครับ หวานหอมกำลังดีไม่ขมมาก ผมทดทดลองกับกาแฟหลายตัวแล้วก็คือกาแฟตัวนี้เนี่ย balance เข้ากับยูสุอร่อยชอบ กาแฟไทยครับเหมาะมาก โอเค เราจะ drip กาแฟนะครับ ก็จะใช้เป็น วี หกสิบ หรือเป็นออริกามิก็ได้นะครับ เราเออเราเน้นกาแฟเนี่ยให้รสชาติมันแบบว่า clean นะครับ แล้วตัวกาแฟเองตัวนี้มันก็ไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่อยู่แล้วด้วย แล้วเราไปเน้นเปรี้ยวทาง ส้มยูสุแทนนะครับ ให้ส้มยูสุเนี่ยมันเปรี้ยวแทน โอเค ปังขอนเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้กาแฟ ยี่สิบ กรัมนะครับ แล้วก็ เราจะ drip เนี่ย กาแฟ ยี่สิบ กรัม เรา drip เนี่ยใช้น้ำประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ พอ drip ออกมาแล้วเนี่ย มันจะได้น้ำ กาแฟเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ เสร็จแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเนี่ย เราผสม น้ำส้มยูสุ concentrate สิบ ซีซี แล้วก็จะมี เนื้อส้มยูสุ สามสิบ กรัมนะครับ ทั้งหมด total แล้วรวมแล้วเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ บวกกับ สี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ พอดี หนึ่ง แก้ว สิบหก ออนซ์พอดีนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง อันนี้นะครับ ตัวนี้คือ ส้มยูสุ ในน้ำผึ้งนะครับ ยี่ห้อเฟลิส อันนี้นะครับก็คือใช้ได้ แล้วก็ต่อมา อันนี้นะครับ อันนี้คือ น้ำส้ม ยูสุ concentrate นะครับ อันนี้ก็คือหาซื้อได้ตาม ซัพพลายเออร์นำเข้านะครับ ที่ร้านเขาขายส้มยูสุที่ผมอันนี้ผมซื้อมาจากอิบิสึฟู้ดนะครับ ก็จริงๆในส้มยูสุ concentrate เนี่ยในในท้องตลาดมันมีหลายยี่ห้อมาก ก็ลองดูแล้วกันว่าชอบรสชาติไหนนะครับ เพราะว่า แต่ละยี่ห้อเนี่ยแต่รสชาติมันก็จะให้ความหอมอะไรไม่เท่ากันนะครับ โอเค เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะ ผสมมิกเซอร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขยับกล้องนิดนึง สวัสดีครับ คุณชโลธร สวัสดีครับ คุณโอ อันนี้ชง โอเค เดี๋ยวเราจะผสม ตามอัตราส่วนก่อนเลย นะครับ เราก็จะใช้ เนื้อส้มยูสุเนี่ย สามสิบ กรัม ที่ใช้ส้มยูสุสามสิบกรัมเนี่ยเพราะว่ามันหวานกำลังดีนะครับ คือถ้าตัวเนี้ย ตัวนี้น้ำส้มยูสุ concentrate เนี่ยอันนี้เปรี้ยวอย่างเดียว เปรี้ยวหอม นะครับ ส่วนตัวเนื้อส้มยูสุเนี่ยมันได้ความขมของเปลือกส้ม แล้วก็มีความหวานนิดๆของน้ำผึ้งนะครับ ดังนั้นเนี่ยที่ใส่สามสิบกรัมเนี่ยเพราะว่ามันหวานกำลังดี ถ้าเกิดชอบทานหวานกว่านี้ก็เพิ่ม ถ้าเกิดชอบทานหวานน้อยกว่านี้ก็ลดลงนะครับ ส่วนความเปรี้ยวเนี่ยก็คือส้มยูสุเนี่ยเอ่อผมใช้สิบซีซีเนี่ยคือเปรี้ยวกำลังดีนะครับ ถ้าเกิดว่า อยากเปรี้ยวกว่าเดิม ชอบแบบเปรี้ยวสดชื่นมากขึ้นเนี่ยก็แนะนำให้เพิ่มเป็นสักประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ซีซีก็พอนะครับ เพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันเปรี้ยวมาก โอเค เราก็จะได้ concentrate มาแล้วนะครับ อ่าฮะ คือจริงๆเนี่ยถามว่าทำอีกสูตรหนึ่งก็ได้นะ อีกสูตรหนึ่งเนี่ยถ่ายรูปสวย <laughs> อันนี้สูตรแรกที่ทำเนี่ยคือสูตรกินอร่อยนะครับ มันมีสูตรถ่ายรูปสวย สูตรถ่ายรูปสวยก็คือว่าเราจะใส่แก้วให้มันเป็น layer นะครับ หลักการไม่มีอะไรเลยคือไอเนี่ย เติมน้ำเข้าไปสัก ยี่สิบ ซีซี ให้มันเป็นไอเนี่ยตอนเนี้ยมันหนัก สี่สิบ แล้วใช่ปะ ก็ใส่น้ำอีก ยี่สิบ ให้มันหนัก หกสิบ พอ หกสิบ เสร็จปุ๊บเนี่ยพอใส่ใส่แก้ว มันจะประมาณครึ่งแก้ว เป็นสีส้มๆใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอเราทำตรงนี้เสร็จเนี่ยกาแฟ drip เราอะ ไอกาแฟ drip เราเนี่ยต้อง drip แล้วลดน้ำลง ให้มันจากจบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบอะให้จบสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วมันจะพอดีแก้ว แล้วเวลาใส่แก้ว ใส่นี่ใส่น้ำแข็งใช่ป่ะ แล้วพอใส่กาแฟตอนข้างบน top ไปอ่ะ มันก็จะเป็น layer ที่สวยก็คือข้างล่างเป็นสีส้มๆ เหลืองๆของส้มใช่ไหม แล้วข้างบนก็เป็นกาแฟไล่ layer สีเข้มลงมาสีอ่อน เวลากินก็ ก็ถามว่ามันได้ body ของกาแฟดีไหม ผมว่าโอเคนะ สูตรนั้นก็ได้ แต่ว่ากาแฟเนี่ย พอเรา drip ให้มันได้น้ำแค่ ได้น้ำแค่เอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยจากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ย มันจะเข้ม เข้มในลักษณะที่ว่า มันได้ body ไม่ครบ หรือว่าจะต้องปรับสูตรการ drip ดูนะครับ อ่า โหวตครับ อยากได้สูตรหนึ่งสูตรสอง สูตรถ่ายรูปสวยไหม ถ้าถ่ายรูปสวยกดหนึ่ง เดี๋ยวทำให้ เอามีคนดูสองคนครับ ไม่รู้ว่าใครอยากจะดูสูตรไหนบ้าง อ่ะ ก็ ทำ ทำสูตรถ่ายรูปสวยด้วยกัน ช่างแม่ง อร่อยไม่สนใจ อ่ะ ทำถ่ายรูปสวย ถ่ายรูปสวย ถ่ายรูปสวยก็ใส่น้ำเติมเข้าไปนะครับ สี่สิบ เป็นห้าสิบ เป็นหกสิบ โอเค เราก็จะได้ น้ำส้มยูสุก่อนนะครับ หนัก หกสิบ กรัมแล้ว นะ ปึ๊บ เวลาเราเทใส่แก้ว มันก็จะสวยงาม นะ มันก็จะประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวไปดริปกาแฟก่อน สักครู่นะครับ เอาล่ะ เราก็ ตั้งอุณหภูมิแป๊บนึงครับ อ่ะ เราจะดริปด้วยปังขอน ยี่สิบ กรัม ก็ดริปกาแฟครับ ปังขอนนะครับ ยี่สิบ กรัม บดกาแฟ แล้วก็เตรียมดริปกาแฟนะครับ สวัสดีครับ ผมไม่ทราบว่าใครดูอยู่บ้างนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมดึกๆดื่นๆก็ยังมาดูกาแฟดริปกันนะครับ แต่กาแฟดริปเนี่ย ดริปเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไป cool down
Faking a smile with coffee to go. You tell me your life's been way all night. You fall into pieces.
เอา ตอนที่เป่า Silver Skin นะครับ เอ่อ ตัวพวกผงที่เป็น fine fine powder มันปลิวขึ้นมาด้วย ผมว่ามันก็มีส่วนนะที่ทำให้ เอ่อ กาแฟเนี่ยรสชาติมัน light ขึ้นนะครับ เพราะว่าไอ้พวกผงละเอียดที่เป็นแป้งอ่ะ เป็นพวก fine powder พอมันพอพอมันพอมันถูกเป่าออกมาด้วยใช่ป่ะ เอ่อ มันก็เลยทำให้การเดินของน้ำเนี่ยมันสะดวกขึ้น ทำให้ กาแฟเนี่ยมันแช่น้อยลง น้ำมันไหลดีขึ้น มันก็เลยได้ body ที่ดีขึ้น ไม่แค่ body ที่ดีขึ้น มันได้แบบความ เขาเรียกว่าความ เขาเรียก clarity ความใส น้ำมันไหลดีไง มันไม่ มันไม่ตันไง มันไม่อั้น โอเค พร้อม drip ไหม อ่า เราจะ drip น้ำที่อุณหภูมิ แปดสิบเก้า องศานะครับ รอบนี้ เพราะว่าเมื่อเช้า drip ที่ เก้าสิบสอง แล้วรู้สึกว่า เอ่อ ตอนปลายมันมีความขมขึ้นมานิดนึง นะครับ ก็ drip นะครับ กาแฟ ยี่สิบ กรัมปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราจะ เทน้ำแรก เทน้ำแรก สามสิบ
Ooh, you had a bad day.
จับเวลา จับเวลา สามสิบ วิ
L A S F Boston, New York, D C. Do you wanna see Pomplamoose? 'Cause we're playing shows. Sorry, I forgot our website.
มันช่างเป็นมุมกล้องที่ยากจริงๆ <laughs> ก็นะครับ เราไม่ใช่มืออาชีพในการถ่ายทำครับ อ่า โอเค น้ำแรก สามสิบ น้ำที่สองที่ สี่สิบ วินาที สี่สิบ วิ เราก็จะเทอีกให้เป็น หกสิบ นะครับ เท สามสิบ สองรอบ ปึ๊บ หกสิบ รอ รอจน รอจน ที่หนึ่งนาทีครับ รอไปก่อน หนึ่งนาทีเนี่ย เทให้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยนะ เทไปเลย เทกระแทกกระแทกอย่างนี้ไปนะครับ แล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยช้านิดนึง หยอดตรงกลางช้าๆนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ โอเค เราก็จะได้น้ำกาแฟ ประมาณนะ น้ำกาแฟเนี่ยตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรายกออกเนี่ย มันจะหายไปประมาณ สามสิบ กรัม เพราะว่าน้ำหนักของน้ำกับกาแฟที่ซับเอาไว้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะได้น้ำกาแฟประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลบสามสิบ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม พอ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วบวกกับเมื่อกี้ น้ำส้ม ที่ผสมน้ำแล้วอีก หกสิบ ก็เป็น อ่า หนึ่งร้อยหกสิบ กับหนึ่งร้อยยี่ หกสิบ กับหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เป็น สองร้อย เอ้ย หนึ่งร้อยแปดสิบ โทษที บวกเลขผิดตลอดเลย มึนละดึก อ่ะ ได้แล้วน้ำกาแฟนะครับ อันเนี้ยเดี๋ยวเอาไปชิลก่อนให้มันเย็น นี่ครับ เราก็ ชิลมันนะครับ ชิลมันด้วยการเอาใส่เหยือกแล้วก็ใส่ถังน้ำแข็งนะครับ ชิลมันให้เย็น แล้วก็คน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 ให้มันแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ มันจะได้เย็นไวๆนะครับ สักพักหนึ่ง มันก็จะเย็น แล้วก็จับที่ ขอบข้างๆก็ได้ครับ ขอบของ pitcher ข้างๆว่ามันเย็นหรือยัง ถ้ามันยังอุ่นอยู่ก็คนต่อไป โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมแก้วก่อน นะ พอเวลาที่เราใส่น้ำแข็งแล้วเนี่ยก็จะครึ่งแก้วพอดี เดี๋ยวใส่กาแฟเข้าไปครึ่งหนึ่งนะ โหถ่ายรูปสวยเลย แล้วก็อร่อยด้วย นะ เราอร่อยมาก่อนถ่ายรูปสวยทีหลัง โอเคครับ พร้อม พร้อมไหม ขอปรับกล้องนิดนึงนะครับ อ่า ก็เรียบร้อยครับ เสร็จ เป๊ะพอดีหนึ่งแก้ว ตามคำนวณเป๊ะๆนะครับ นี่ก็คือกาแฟส้มยูสุนะครับ ตามสูตรนะครับ ก็สามารถที่จะ ทำขายเลยก็ได้นะครับ กินก็อร่อยครับ คราวนี้เนี่ย อันนี้คือเอาไว้ถ่ายรูป มันก็จะเป็น layer สวยนะครับ เอาไว้ถ่ายรูปนะ สวยๆ เก๋ๆ เสร็จแล้ว แต่เวลากินเนี่ย ถ้า ถ้าคุณกินเลย คุณก็ได้แต่กาแฟ แล้วพอตอนท้ายมันก็ได้ส้ม ซึ่งเปรี้ยวมากไม่ได้ต้องคนนะครับ สูตรนี้จริงๆแล้วคือเอาไว้ถ่ายรูป แต่ตอนทำจริงๆทำขายเนี่ย แนะนำว่าควรที่จะคนให้เข้ากันไปเลยนะครับ แล้วก็เวลาลูกค้าดื่มหรืออะไรเนี้ยจะได้ หรือไม่ก็ต้องบอกลูกค้านะ ถ้า ถ้า ถ้าจะเสิร์ฟอย่างเงี้ยเราบอกลูกค้า พี่คนด้วยนะครับ ไม่งั้นนะ เขาจิ้มหลอดข้างล่างใช่ป่ะ แล้วดูดเฮือดแรกนะ คือแม่งเปรี้ยวนรกอ่ะ <laughs> เพราะส้มยูสุตัว concentrate มันเปรี้ยวมาก แล้วแบบนี่แค่ครึ่งเดียวนะ แทนที่มันจะผสมเต็มน้ำแล้วดูดแค่ตรงนี้นะ ซึ่งมันเปรี้ยวสุดๆเลยอะ ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าต้องคนก่อนดื่มนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยไว้ถ่ายรูปเฉยๆ สวยๆเก๋ๆ โอเคครับ ก็เป็นอันจบเรียบร้อยนะครับ ทวนสรุปนะครับ ก็คือใช้กาแฟ กาแฟ ผมจะใช้กาแฟโทนที่มัน เป็นโทนหวาน แล้วก็ไม่เปรี้ยวมากนะครับ เพราะว่ากาแฟเนี่ยไม่เปรี้ยว แล้วไปเจอกับส้ม ซึ่งมันเปรี้ยวจัดเนี่ย มันรสชาติมันเข้ากัน ถ้าเอากาแฟเปรี้ยวด้วย เอาส้มเปรี้ยวด้วย ก็ไม่ไหวครับ กินไม่ไหวนะครับ ก็เลือกใช้กาแฟตัวที่มันเอ่อไม่เปรี้ยวมากจนเกินไปแล้วออกเป็นรสโทนหวาน โทนช็อกโกแลต อย่างเงี้ย แล้วก็เอ่อใช้กาแฟ ยี่สิบ กรัมนะครับ บด drip drip ใช้น้ำเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าได้น้ำกาแฟประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ เสร็จแล้ว ก็คือใช้ส้มยูสุ concentrate สิบ กรัมนะครับ แล้วก็ใช้เนื้อส้มเฟเลสนะครับ เนื้อส้มยูสุเฟเลสอีก สามสิบ กรัมนะครับ ทั้งหมด total รวมแล้วเนี่ย จะได้น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมนะครับ แล้วก็ ครับก็แค่นี้เองครับสูตรมีเท่านี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็เมนูนี้เนี่ยถ้า ถูกใจก็ เอาไปใช้ลองชงกินได้นะครับอร่อยครับ ครับวันนี้ก็จบไลฟ์ถึงเท่านี้นะครับรอบหน้ารอบหน้าคิดว่าจะทำเป็นเมนู น้ำตาลสดหรือไม่ก็น้ำมะพร้าวนะเราจะค่อยๆมิกทีละสูตร นะครับรับรับความร้อนของเมืองไทยณตอนนี้ สวัสดีครับ